สวัสดีครับ อยู่กับช่อง gamer e-sport นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว natalya สกินใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ เป็น natalya สกินนี้นะครับ ก็มีความสวยในระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่ดู เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกัน นี่นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นสกิลหนึ่งนะครับ โดนศัตรูก็แรงๆเลยนะทุกคนดู และนี่ก็จะเป็นสกิลสองนะครับ ก็จะเป็นรูปตัวตลกออกมาเลย เดี๋ยวเรามาดู ulti กัน ulti ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อสู้กัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย